สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้แตนกะ พามาเบิ่งปลาหมอคางดำ หลายคือเก่าจ้าตอนเช้าๆนี่ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเสียงก็จะแหบๆแหน่เนาะบ่ค่อยสบายปานใด ก็จะเห็นว่ามีปลาหมอคางดำลอยเต็มคลองเลยจ้า แล้วก็มีตัวเงินตัวทองนี่จ้ะเนี่ยตัว ว่ายน้ำแบบชิลๆมากเลย ตอนเช้าๆก็จะเห็นเพิ่นว่ายน้ำ ว่ายไปว่ายมางี้แหละเพิ่นก็จะหาแนวกินเพิ่นน่ะเนาะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องปลาหลายหลาย นี่จ้ะแตนซูมให้เบิ่ง หลายแฮงจ้ะหลายแฮง เต็มคลองเลยจ้ะ เต็มทุกพื้นที่เลยจ้ะเบิ่ง ตอนเช้าๆก็จะเห็นวิวประมาณนี้เนาะ เห็นแต่ปลาหมอคางดำเต็มเลย ไผมีวิธี กำจัดปลาหมอคางดำเด้อจ้ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่จะเวลาไลฟ์สดก็สิมา มาอั่นเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่ามีหมู่ที่มาคอมเมนต์เขามีวิธีกำจัดปลาหมอคางดำจั่งใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็ตัวเงินตัวทองอีกตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาเนาะ ปลาก็จะหนี มีตัวเงินตัวทองนะจ๊ะพูนนะ ไปแบบเป็นเวฟเลยเนาะ พูนนะ แต่ว่าแตนก็บ่เห็นไอ้ ตัวเงินตัวทองเพิ่นล่าเพิ่นล่าปลาจับปลาเด้เห็นแต่เพิ่นว่ายไปว่ายมาอย่างงี้เนี่ย สองตัวแล้วจ้ะเมื่อกี้นี่ตัวเงินตัวทองเนาะ ก็จะมีนกเป็ดน้ำอยู่ใต้น้ำเนาะจ้ะเพิ่นจะ นี่นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะนี่ โอ้ยมื้อนี้ตัวเงินตัวทองหลายจ้ะเบิ่งเพิ่นว่ายน้ำแบบชิลมากเลย บ่หนาวบ่น้อนี่เนาะ เพิ่นว่ายน้ำไปไปแหวกฝูงปลาไปพุ่นน่ะ ใต้น้ำก็จะมีนกเป็ดน้ำเนาะจ้ะเขามา หาปลาคือกันนกเป็ดน้ำมันจะดำอยู่ใต้น้ำจ้ะ ก็จะมีนกกระยางขาวนำ นั่นน่ะนกกระยางขาวบินอยู่พู้นน่ะ นี่ก็คือบรรยากาศ ริมคลองบางมดเนาะจ้ะกับปลาหมอคางดำ เป็นแสนๆล้านๆโตเลยจ้ะหลายแรง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมีวิธีที่จะกำจัดปลาหมอคางดำก็ แนะนำวิธีออกบอกมาได้เด้อจ้า เวลาไลฟ์สดเดี๋ยวแตนจะมาอ่านในในไลฟ์สดเนาะ ว่าเพื่อนๆมีมีความคิดเห็นแบบใดกับ ปลาหมอคางดำเนาะจ้า หลายแรงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่ง แต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้ะ ฝูงปลาหมอคางดำ หลายหลาย เบิ่งนะจ้ะพี่น้องจ๋า สั่นซึบลึบอยู่ เอาแหมาหว่านเนาะ เอาไปหมักเฮ็ดปลาร้า เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนี่ คักขนาดนี้นี่ เห็นหลายๆจั่งซี้ก็ขนคิงลุกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คลองบางมดเด้อจ้ะถนนพระรามสอง อยู่ซอยวัดพุทธจ้า เต็มเลย อุ้ยเห็นแล้วขนคิงลุก ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อหน้ามื้อหลังแตนจะมาอัปเดตปลาหมอคางดำอยู่คลองบางมด ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะจ้ะว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะลดลงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้าเด้อ พบกันคลิปหน้าจ้า